สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปห้วยม่วง
ไปห้วยม่วงไปดูอะไรครับ
ไปดูหมอก
ไปดูทะเลหมอกนะครับ
พ่อหมอกมันจะลดแล้วรีบไปกัน
ตรงนี้ เราอาจจะมองดูเห็นไกลๆนะครับ
หมอกมันจะลด
พี่น้ำมนต์บอกว่าอะไรนะครับ
หมอกมันจะขึ้น
หมอกมันจะขึ้นตรงไหนนะ
ตรงผิวน้ำ
ตรงผิวน้ำอ๋อ เราต้องไปดูตรงแม่น้ำนั้นเอาจี้มาแล้วครับ
นี่หมอกมันจะหายหมดแล้ว
อ๋อ ถ้ามีหมอก
ใช่
จะมีก็คือมันเกิดขึ้นจากผิวน้ำแหละครับ โอ้จริงหรือเปล่าเนาะ ต้องไปดู จี้ปั่นมาครับ อย่าข้ามมานะครับ อยู่ฝั่งนั้นแหละ มาเลย เร็วๆเร็วๆหมอกหายไปก่อนเนี่ย มาเลยครับปั่นมาเลยจีวอน ชมทะเลหมอกยามเช้านะครับ พี่น้ำมนต์บอกว่า หมอกมันจะขึ้น ตอนเช้าบริเวณผิวน้ำจี้มาเลย เราต้องไปดูบริเวณห้วยม่วงนะครับ หมอกมันจะมีไอหมอกขึ้นจริงหรือเปล่าเนาะ เราต้องไปลุ้นนะครับ ทำไมน้ำมนต์รู้นะครับ
เคยเห็นแล้ว
เคยเห็นที่ไหนครับ
เคยเห็นตอนจะไปมุกแล้วมันมีหมอกขึ้นตรงน้ำ
ตรงน้ำเหรอจี้เคยเห็นไหมครับ มาเลยมาเร็วๆรถอยู่ข้างหลังนะอย่าข้ามมานะ ปั่นปั่นปั่นไปเลย เราจะไปดูทะเลหมอกกัน ปั่นเร็วๆมน ผ่าน เร็วๆมาผ่านมันสายแล้วเร็วๆครับ มาเลย พาเด็กๆออกกำลังกายยามเช้านะครับ วันนี้เราจะไปดูทะเลหมอกกัน เป็นยังไงเนาะทะเลหมอก โปรดติดตามนะครับผมใกล้จะถึงแล้วครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วครับ ปั่นมาปั่นมา พี่น้ำมนต์บอกว่า หมอกมันจะขึ้นตอนเช้าบริเวณผิวน้ำ จริงหรือเปล่าเนาะ มาเร็วๆมาเร็วๆ หมอกมันจะหมดแล้วเร็วๆครับ รีบปั่นรีบปั่น
ดูดิตรงนั้นหมอกเพียบเลย เฮ้ย
เฮ้ยจริงหรือเปล่านะ เร็วๆมา
รีบปั่นไปดูกัน รีบปั่นรีบปั่น
จีวอนจีวอนเห็นแล้วใกล้เห็นแล้ว มา เหนื่อยยังครับ อย่าตกหลุม ทำไมชอบขี่รถลงหลุม
สนุก
โอ้โหสนุกอะไร
มันไม่น่าขับรถลงหลุมเลยเชือกขากันเชือก
ตอนนั้นน่ะ โอ้โหชี้ คนอะไรชอบขับรถลงหลุม ใกล้ถึงแล้วข้างหน้านี้ครับจะเป็นห้วยม่วงนะครับผม ข้างหน้าจะเป็นห้วยม่วง ขี่ไปแล้วเลยครับ ห้วยม่วงเราจะมีแม่น้ำนะครับ เราไปดูกันว่า มันจะมีหมอกเหมือนพี่น้ำมนต์ บอกไว้หรือเปล่านะครับ มาเลยมาเลย คนนี้แข็งแรงสุดนะครับ คนอื่นเขาปั่นแต่คนนี้ดัน ใช้เท้าดันมา แข็งแรงมาก ดูสิครับ จักรยานขาไถโอ้โหไม่มีที่ปั่นเหมือนคนอื่นเลยนะครับ แต่ว่าเร็วมากโอ้โหแซงพ่อแล้วโอ้โห ใช้เท้า ดันไปนะครับใช้เท้าไถมา โอ้โหดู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 ครับ จักรยานขาไถของเขาโอ้โห ดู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 ครับใกล้จะถึงหมอกแล้วครับใกล้ถึงทะเลหมอกแล้ว ขาไถขาไถขาไถ ไปไปไปพี่มนต์ไปไกลแล้วไปทันครับ เหนื่อยไหมครับ มาตามมา ตามมา ตามมาเร็ว
ทำไมมันไม่เป็นน่ะ
เร็วๆตามมา
สาม
อ้าว อะไรนะ ทำไม อะไรนะ ทำไมไม่เหมือนทฤษฎีที่น้ำมนต์พูด
ไม่ เคยเป็นแล้วแต่มัน
หรือว่าเรามาสายเปล่า
น่าจะ
แต่อยู่บนภูดูสิโอ้โหหมอกแบบว่ามองไม่เห็นภูเขาเลยนะครับปกติจะเห็นภูเขา
ฝน
ลูกใหญ่มาก แต่วันนี้เราตั้งใจจะมาดูบริเวณหมอก
มาไม่ทันมันต้อง6 โมง
สงสัยเรามาสายไป
อ๋อต้องมาประมาณตี 5จะ6 โมง
อ๋อสงสัยเรามาสายใช่ไหมครับจี้ไหม
ตอนเนี้ย6 โมงจะ7
เหนื่อยไหมครับ
โมงแล้ว
จี้เห็นหมอกไหม
ไม่
พี่โมนบอกว่าจะมีหมอกบริเวณน้ำบริเวณตรงนี้นะ
มันต้องไปตี 5จะ6 โมงอ่ะ
ขยับไปทางนู้นครับให้รถเขาไปหน่อย น้ำมนต์ขยับไปชิดทางนู้นขยับอีกครับ โอ้ยตั้งใจมา
แบบตั้งใจ
ไม่เห็นมี น้ำเลย มาชมแม่น้ำมาชมหมอกครับแต่หมอกไม่มีเลย หมอกมันอยู่โอ้โหภูเขาหายไปลับเลยม่น ปกติจะมีภูเขานะครับลูกใหญ่มากตรงนี้ ภูเขาจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้
พ่อเขาขี่รถขึ้นมาได้มอเตอร์ไซค์
จีภูเขาหายไปได้ด้วยดูสิ ฮะ
พ่อ
อ่าฮะมันเป็นทางไป
พ่ออยากขับไปทางนั้นบ้างอ่ะ
ภูเขาหายไปไหน เฮ้ย มีใครเอาภูเขาเราแอบไปไหน
พ่ออยากขับไปทางนั้นบ้าง
โอ้โหจี
พ่อพี่มอนบอกว่าอยากขับ
ไปไม่ได้ครับมันหมาเขาเลี้ยงหมาไว้กลัวหมาไล่กัด
รู้เหรอ
เขากันหมาสวนเขาไว้
พ่อเลยดิไม่มีภูเขา
เอ้าภูเขาหายไปไหนเห็นแค่ลางๆนิดเดียวเอง โอ
จี้เห็นภูเขาพ่อจีเห็นรอยมัน
เรามาสายไปนะครับเช้านี้ ปกติน้ำไอหมอกจะอยู่บริเวณผิวน้ำนะครับสงสัยมันพัดไปหาภูเขาละ ใช่ไหมครับ
มันก็ยังมีแบบอ่อนๆอยู่มองเห็นอยู่นิดนึง
โอ้ยว่าจะพามาดูทะเลหมอกบริเวณผิวน้ำนะครับผม แต่ มันหายไปหมดแล้ว <laughs> โอ้ยไม่เห็นเลยเห็นแต่ภูเขาลางๆ เห็นแต่หมอกบริเวณภูเขาปกติจะเป็นภูเขานะครับตรงนี้นะครับ
กลับบ้านแล้ว
หายหมดเลย
กลับบ้านไปดูคำ
ก็เลยไม่เห็นเลยโอเคสวัสดีค่ะมนบ๊ายบายไม่เห็นภูเขาเลยบ๊ายบายค่อยมาดูใหม่เนาะ ดูวันหลังครับผม จะมาดูหมอกร้องไห้เลยลูกสาว